มาดูนะคะว่านดีของไทยนะคะมีมาตั้งแต่สมัยโบราณ ก็คือสาวน้อยปะแป้งรุ่นแรกๆเลยตัวนี้เรียกว่าว่านพญาช้างเผือก คนสมัยโบราณสมัยเก่าแก่สมัยเก่าก่อน นิยมปลูกเมื่อสมัยก่อนว่านชนิดนี้ก็จะอยู่ในรั้วในวังกันเลยทีเดียวนะคะ มีความเชื่อว่า ถ้าบ้านไหนที่ปลูกเอาไว้นะคะ ก็จะ ทำให้ เสริมบารมีอำนาจ เสริมยศถาบรรดาศักดิ์ เป็นเกียรติเป็นศักดิ์ศรีแก่เจ้าของบ้านที่ปลูกเลี้ยงเอาไว้นะคะ หน้าที่การงานก็จะก้าวหน้าเจริญก้าวหน้า เหมือนกับคำว่าพญาช้างเผือกซึ่งเป็นมงคลนะคะ ใบของเขาจะคล้ายกับใบกล้วย แต่ปลายใบเรียวแหลมนะคะ ตัวนี้ พื้นใบสีเขียวเข้ม ทั่วทั้งใบก็จะมีจุดสีขาวนะคะ ประปรายอยู่ทั่วทั้งใบ ส่วนก้านใบ จะมีสีขาว ขาวสะอาดเลยนะคะ ตัวนี้สวยงามมากๆ ว่านพญาช้างเผือก ลำต้นและก้านนะคะ สวยงามจริงๆ จะมีสีขาวขาวบริสุทธิ์ ขาวจั๊วะเลยนะคะ ประโยชน์นะคะของว่านชนิดนี้ในทางสมุนไพรก็จะช่วยในเรื่องของแมลงสัตว์กัดต่อยนะคะ และจะช่วยป้องกันภูตผีปีศาจคล้ายๆกับว่านพัตบะกันเลยทีเดียวนะคะ ตัวนี้ป้องกันคุณไสยคุณศาสตร์ภูตผีปีศาจไม่เข้ามาใกล้ ถ้าหากปลูกว่านอันนี้เอาไว้ที่หน้าบ้านนะคะ ก็จะเพิ่มทั้งความเป็นสง่าราศีช่วยปัดเป่าสิ่งไม่ดีภูตผีปีศาจให้ออกไปได้ เป็นความเชื่อที่สืบต่อมาจากโบราณนะคะ ชอบอยู่ตรงแสงแดดรำไรนะคะ ร่มแสงแดดรำไรและดินที่ปลูก ดินที่ปลูกก็จะเป็นดินร่วน แต่ให้ระบายน้ำได้ดีนะคะ ขยายพันธุ์ก็โดยการตัดท่อน แล้ววางแล้วปลูกแล้วปักชำลงไปก็สามารถเกิดขึ้นได้นะคะ ตัวนี้หรือจะแยกหน่อแยกกอก็ได้อีกเหมือนกันสำหรับพญาช้างเผือกนะคะใครอยากหน้าที่การงานเจริญรุ่งเรืองนะคะเจ้านายได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งตัวนี้ก็ให้ปลูกเอาไว้ที่หน้าห้องทำงานนะคะเป็นว่านที่มีชื่อที่ดีมีความเป็นมงคลอีกหนึ่งชนิดที่มีสืบต่อกันมาตั้งแต่โบราณก็คือตัวนี้นะคะเป็นช้างเผือกแท้นะคะตัวนี้เป็นว่านพญาช้างเผือก ก้านสีขาวนะคะ เป็นเผือกแท้นะคะ ก็ตระกูลสาวน้อยปะแป้งจะมีมากมายหลายชนิดด้วยกันนะคะอย่างตัวนี้นะคะก็เป็นอีกลักษณะหนึ่งนะคะถ้าเป็นพญาช้างเผือกก็คือตัวนี้นะคะก้านจะสีขาวบริสุทธิ์ พื้นใบจะสีเขียวมีจุดขาว ทั่วทั้งใบ นะคะ สีขาวบริสุทธิ์เลยตัวนี้ เอาละค่ะวันนี้นะคะเล่าเรื่องต้นไม้กับ พี่นิตยานะคะก็ได้รู้จักว่านพญาช้างเผือกนะคะป้องกันพูดผีปีศาจป้องกันคุณไสยคุณศาสตร์ป้องกันสิ่งไม่ดีนะคะสำหรับคลิปนี้หากมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามเอาไว้นะคะก็จะมีเรื่องราวดีๆสาระน่ารู้เกี่ยวกับหมู่มวลพฤกษานานาพันธุ์ในหลายรูปแบบหลายลักษณะนะคะสำหรับคลิปนี้ก็คงลาไปก่อนเพียงเท่านี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะสวัสดีค่ะไปก่อนแล้วค่ะ